เราคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ตั้งเพื่อช่วยเหลือคนทั้งประเทศที่ประกอบการเกษตรกรรม ทำงานเต็มใจตั้งใจ ไม่หวังกำไรคือปณิธานตอกย้ำอาจารย์จำเนียนถือธงนำแนวทางพัฒนาเกษตรกรอย่างยั่งยืน
สวัสดีคุณผู้ฟังที่ เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ในช่วงเวลาของ รายการธกสสองแคว เราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา บ่ายสามโมงเย็นถึงบ่ายสี่โมงเย็นที่ สวทพิษณุโลกนะครับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกวันนี้อยู่กับผมนะครับคมสันบัณฑิตรับหน้าที่ดำเนินรายการตรงนี้ รายการนี้สนับสนุนโดยสำนักงานธกสจังหวัดพิษณุโลกนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปฟัง เรื่องราวของธกส ผมมีเพลงเพราะๆมาฝากคุณผู้ฟังครับ
ฮั่นแน่ ใครไลน์มา
เปล่า
บอกมานะ
อ่ะอ่ะบอกให้ก็ได้ บริการใหม่ของธกส เงินเข้าเงินออกมีไลน์บอกทันใจ บี เอ เอ ซี Connect แจ้งเตือนเงินเข้าออก บัญชีเงินฝากแถมถูกสลากธกสก็แจ้งเตือนอัตโนมัติผ่านไลน์เงินเข้ารู้เร็วทันใจ เงินออกบอกได้ทันที สมัครฟรีที่ ไลน์ at บี เอ เอ ซี Family ฝากถอนโอนจ่ายรู้ได้ทันที
แล้วไป
บี เอ เอ ซี Connect จากธกส
ธกสสองแคว คลื่นคุณภาพชีวิตประชาชน
ธกสสองแควคลื่นคุณภาพชีวิตประชาชนนะครับเราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทพิษณุโลกนะครับวันนี้ อยู่กับผมนะครับคมสันบัณฑิตตอนนี้นะครับคุณผู้ฟังขอแจ้งเปลี่ยนวงเงินการทำธุรกรรมกับธกสนะครับธกสก็จะขอแจ้งเปลี่ยนในเรื่องของ วงเงินการ โอนเงินไปยังบุคคลอื่น เพื่อป้องกันนะครับ ในเรื่องของการทุจริตทางการเงินนะครับโดยจะ ปรับลดวงเงินนะครับขั้นสูงสุดในการ ทำธุรกรรมผ่าน ธกส เอ-Mobile หรือว่าผ่านทางมือถือของธกส หรือว่าผ่านทางแอปพลิเคชันของธกสนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จะเป็นการโอนเงิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง สองแสน บาทต่อหนึ่งวันนะครับอันนี้จะเป็นการแจ้งให้กับคุณผู้ฟังได้รับทราบนะครับในเรื่องของ วงเงินการทำธุรกรรมนะครับ ห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งครั้ง สองแสน บาทต่อหนึ่งวันนะครับคุณผู้ฟังครับตอนนี้ธกส.ก็จะมี การเปิดรับ สมาชิกหรือว่าลูกค้าของธกส.นะครับหรือว่าลูกค้าใหม่ของธกส.คุณสมบัติของ เกษตรกรที่จะเข้ามาเป็นลูกค้าของธกส.ก็ไม่ยากครับเป็นเกษตรกรที่มีการประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลักอาจจะมีอาชีพเสริมอย่างอื่นเช่นเราอาจจะมี ร้านค้าหรือว่ามี การทำเสริมอย่างอื่นเช่น ซ่อมรถจักรยานยนต์แต่เราทำเกษตรกรเป็นหลักนะครับหรือว่าเปิดร้านเสริมสวยก็สามารถจะเป็น ลูกค้าของเกษตรกรได้นะครับของธกส.ได้นะครับอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป มีสัญชาติไทย นะครับก็ สามารถจะเป็นลูกค้าธกส.ได้นะครับ วิธีการสมัครเป็นลูกค้าธกส.ก็ต้องไปติดต่อในพื้นที่ที่เราอยู่เช่นเราอยู่ หมู่ห้าตำบลในเมืองหรือว่าหมู่สี่ตำบลพรหมพิรามหรือว่า หมู่สามตำบลวังทองเราอยู่จุดไหนเราไปติดต่อในพื้นที่ที่เราอยู่นะครับบอกว่ามีอยากจะเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มของลูกค้าธกส.ธกส.มีทุกกลุ่มทุกพื้นที่เลยนะครับ เราก็ไปติดต่อเข้ากลุ่มกับธกส.แล้วก็ มา ติดต่อที่ธกส.ว่าจะประสงค์จะเข้าเป็นลูกค้าธกส.ก็ไม่ยากนะครับ ธกส.ก็จะดำเนินการสอบสวนขึ้นทะเบียนรับเป็นลูกค้าของธกส.แล้วก็ ในเรื่องของวัตถุประสงค์การกู้เงิน ธกส.ก็มีการกู้เงินสองรูปแบบนะครับเป็นในเรื่องของเงินเพื่อเป็น ค่าใช้จ่ายเช่นเราอยากจะนำเงินมา ประกอบอาชีพการเกษตรเป็นทำนาก็เป็นเงินระยะสั้นนะครับกำหนดชำระไม่เกินสิบแปดเดือนนะครับ หรือหรือไม่เกินสิบสองเดือน หรือเราอยากจะลงทุน ซื้อที่ดินทำนาซื้อรถยนต์ซื้อรถไถซื้อเครื่องมือในการเกษตรก็อาจจะเป็นเงินกู้ระยะยาวนะครับห้าปีสิบปีสิบห้าปีสามารถพูดคุยกับธกส.ได้นะครับในเรื่องของ วัตถุประสงค์ของการกู้เงินและก็ ระยะเวลาของการชำระคืนเงินกู้นะครับ หลักประกันเงินกู้ แล้วแต่ความสามารถของลูกค้าครับถ้าเรามีหลักทรัพย์เช่นเรามีที่ดินของธกสเอ่อที่ดินของตนเองก็สามารถนำ ที่ดินหลักทรัพย์ของตัวเองเป็นหลักประกันเงินกู้ได้ แต่ถ้าเราไม่มีที่ดินของตนเองสามารถใช้ บุคคลในกลุ่ม ค้ำประกันแบบ รับรอง รับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมคือไม่ต่ำกว่าห้าคนก็สามารถจะกู้ได้นะครับหรือใช้บุคคลในกลุ่มสองคนค้ำประกันก็สามารถจะกู้ได้นะครับอัตราดอกเบี้ยครับเราก็ตามชั้นของลูกค้าเลยว่ากันไปนะครับเริ่มต้นที่นะครับ เก้าจุดแปดเจ็ดห้า นะครับต่ำสุด หกจุดแปดเจ็ดห้า นะครับ สำหรับ การจ่ายเงินนะครับธกส.ก็ จ่ายเงินโดย โอนเงินกู้เข้าบัญชีเงินฝากของลูกค้านะครับจะไม่จ่ายเป็นเงินสดนะครับเช่นเรามากู้เงินระยะสั้น หนึ่งแสน บาท ในการจ่ายก็จะโอนเข้าสมุดบัญชีของลูกค้า ลูกค้าก็มาถอนเงินตามความต้องการวันนี้เราอยากจะถอนไปใช้ สามหมื่น ก็ ไปถอนที่เคาน์เตอร์หรือว่าใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของธกส.ก็ได้นะครับวันนี้สนใจนะครับอยากจะเป็นสมาชิก ลูกค้าของธกส.ในรูปแบบของลูกค้าเงินกู้ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ธกส.ทุกสาขาใกล้บ้านครับวันนี้นะครับ ช่วงนี้พักสักช่วงหนึ่งครับ
พ่อข้าวหมดไปซื้อข้าวเอไลซ์มาหน่อยสิ
ทำไมต้องเอไลซ์ด้วยล่ะ ข้าวอะไรก็อิ่มเหมือนกันป่ะ
ฟังข้าวเอไลซ์ของธกสตรวจถึง ดี เอ็น เอ ว่าเป็นข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วไง
ก็ราคายุติธรรมไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางไม่อบมอดไม่รมยา
แล้วไงอ่ะ
ได้ช่วยสนับสนุนทุนการศึกษาได้ช่วยสังคม
แล้วไง
แล้วพ่อจะโดนไง
พอแค่ถามว่าแล้วขายที่ไหน
ที่ธกสและสกตหรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านไปอย่าลีลา
ก็ไปแล้วจ้า
วันนี้เรามีกัน พรุ่งนี้เราเคียงคู่กัน แม้วันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ไม่หวั่นไหวก้าวเดินร่วมกัน ตลอดไป ธกสเคียงคู่รู้ค่าประชาชน
ธกส.เคียงคู่รู้ค่าประชาชนคุณผู้ฟังครับตอนนี้ธกส.มองว่าเกษตรกรที่เป็นลูกค้าของธกส.
ในระหว่างที่เรา ทำการเกษตรอยู่ เราไม่มีสวัสดิการมารองรับชีวิตของเรา พอเราอายุมากๆเราทำการเกษตรไม่ไหว เราไม่มีเงินก้อนหรือเงินบำเหน็จบำนาญมาช่วยเหลือในยามที่เราอายุมากๆนะครับธกส.มี เงินออม พร้อมกับให้สิทธิประโยชน์กับเงินฝากในรูปแบบของกองทุนทวีสุขเงินฝากที่มีทั้ง สวัสดิการและก็บำเหน็จบำนาญรอคุณผู้ฟังอยู่นะครับคุณสมบัติของสมาชิกที่จะ ฝากเงินกับธกส.ในรูปแบบของ กองทุนทวีสุขได้ก็จะต้องเป็น เกษตรกรลูกค้าธกส.หรือ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสมนะครับอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป เปิดบัญชีเงินฝากหนึ่งคนต่อหนึ่งบัญชี รูปแบบของการฝากเงินก็จะมีอยู่ห้ารูปแบบนะครับในเรื่องของการออมเงินแล้วแต่ รายได้ของ เกษตรกรนะครับ จะปีละสามร้อยหกสิบห้าบาท ปีละหกร้อยบาทปีละ หนึ่งพันสองร้อย บาทปีละ หกพัน บาทหรือปีละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อปีก็ได้นะครับซึ่ง ประโยชน์ที่สมาชิกจะได้รับก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ยในอัตรา สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งจะสูงกว่าเงินฝากประเภทอื่นๆของธกส.และ สวัสดิการในเรื่องของการฝากเงินนะครับปีแรกพอเราฝากเงินปุ๊บก็จะได้วงเงินคุ้มครองการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุโดยที่ ผู้ฝากเงินไม่ต้องเสียเบี้ยประกันนะครับฝากเงินปุ๊บถ้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุก็จะได้รับเงินคุ้มครองทันที ปีที่สองสวัสดิการที่ให้ก็จะเป็นในเรื่องของเงินรับขวัญบุตรแรกเกิดถ้าเรามีบุตรสามารถ นำบัญชีเงินฝากกองทุนทวีสุขมายื่นที่ธกส.ขอรับเงินรับขวัญบุตรแรกเกิดได้ ปีที่สามนะครับสวัสดิการที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นในเรื่องของ เงินช่วยเหลืองานศพ นะครับในกรณีเราเสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บทั่วไปนะครับหรือจะช่วยง่ายก็เป็นเงินค่าปลงศพที่ธกส.นำมาช่วยนะครับ พอปีที่สี่ธกส.เพิ่มสวัสดิการให้อีกนะครับ ในกรณีที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยต้องไปนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเราก็สามารถจะเบิกเงินชดเชยในเรื่องของค่าเสียเวลาของเราด้วยนะครับในกรณี อุบัติเหตุนะครับ ในปีที่ห้านะครับ ถ้าเราเดือดร้อนเรามีเงินฝากที่มากขึ้น เราสามารถใช้บัญชีเงินฝากกองทุนทวีสุขเป็น หลักประกันในเรื่องของสินเชื่อได้เช่นเดือดร้อน ต้องมีค่าเทอมลูกมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินในครัวเรือนนะครับสามารถใช้บัญชีเงินฝากกองทุนทวีสุขมาเป็นหลักประกันเงินกู้กับธกส.ได้นะครับ พอปีที่หกนะครับสวัสดิการก็จะเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเป็นในกรณีของ การ ชดเชยค่าเจ็บไข้ได้ป่วยที่เราต้องไปนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลในกรณีที่เราเจ็บป่วยธรรมดาที่ไม่ใช่อุบัติเหตุได้นะครับวันนี้นะครับกับกองทุนทวีสุขนะครับฝากเงินกับธกส.แล้วได้ทั้ง สวัสดิการ พอเราฝากเงินครบที่ธกส.กำหนดเราจะมีเงินก้อนก้อนหนึ่งไว้ใช้ในยามที่เรา อายุมากๆนะครับเหมือนบำเหน็จบำนาญนะครับวันนี้นะครับสิทธิประโยชน์ความคุ้มครองให้กับสมาชิกเราคุ้มครองให้ถึงอายุ เจ็ดสิบห้า ปีบริบูรณ์สอบถามรายละเอียดได้ที่ธกส.ทุกสาขาไกลบ้านช่วงนี้พักสักช่วงหนึ่งครับ
ศีลห้าใช้การปฏิบัติดีจะนำความสุขมาให้ แต่ศีลนี้ใช้เทคโนโลยีแล้วจะมีเงินทุนมาให้ สินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุนจากธกสสำหรับเกษตรกรหรือบุคคลทั่วไปที่ทำอาชีพเกษตร และใช้นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีแบบ smart farmer วงเงินกู้ขึ้นอยู่กับแผนประกอบอาชีพหรือแผนธุรกิจ กรณีชำระคืนไม่เกิน หนึ่ง ปี ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์กรณีชำระคืนไม่เกิน สิบ ปี ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ สาม ปีแรก พิเศษ ปลอดชำระต้นเงิน สาม ปีแรก สนใจติดต่อที่ธกสใกล้บ้านเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
เป็นลูกศิษย์ที่ดี เป็นคนดีของที่บ้าน ทำในสิ่งที่สร้างสรรค์
ธกสสองแควคลื่นคุณภาพชีวิตประชาชน
เป็นพลังของสังคม
ธกสสองแควคลื่นคุณภาพชีวิตประชาชนเราพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา บ่ายสามโมงเย็นถึง บ่ายสี่โมงเย็นที่ เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับสวท.พิษณุโลก คุณผู้ฟังครับธกส.มีตอนนี้นะครับ โครงการที่ช่วยเหลือลูกค้ามีโครงการ ประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และก็มี สินเชื่อเพื่อ รวบรวมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และสร้างมูลค่าเพิ่มก็สามารถที่ติดต่อสอบถามได้ที่ธกส.ทุกสาขาใกล้บ้านกับสองโครงการนะครับและวันนี้ ลูกค้าธกส.ที่เดือดร้อนในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน จำเป็นในครัวเรือน เช่นค่ารักษาพยาบาลที่เราต้องจ่ายทันทีหรือว่า ค่า เล่าเรียนของบุตรหลานที่ต้องมาจ่ายในช่วงนี้นะครับธกส.มีสินเชื่อเงินด่วน เอ แคช นะครับสำหรับเกษตรกรที่เป็น ลูกค้าของธกส.ถ้าเราเป็นลูกค้าชั้น สอง เอ ขึ้นไปก็สามารถใช้บุคคลในกลุ่มเดียวกัน สอง คน มาค้ำประกัน กู้เงินได้ ห้าหมื่น บาท นะครับโดยที่ตอนนี้ธกส.ไม่คิดค่าธรรมเนียมนะครับก็สามารถจะเดือดเดือดร้อนนะครับมาติดต่อธกส.ได้เลยขอกู้สินเชื่อ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินในครัวเรือนหรือว่า สินเชื่อเงินด่วน เอ แคช นะครับแต่ถ้าเรามีหลักประกันจำนอง เรามีชั้นลูกค้า สาม เอ บวกขึ้นไปก็สามารถกู้ได้ถึง หนึ่งแสน บาทกับ สินเชื่อเงินด่วน เอ แคช นะครับวันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับเดือดร้อนจำเป็นฉุกเฉินก็จะได้ไม่ต้องไปพึ่งพาหนี้นอกระบบนะครับเป็นลูกค้าของธกส.อยู่แล้วธกส.ช่วยเหลือลูกค้าทุกท่านนะครับเดือดร้อนมาติดต่อที่ธกส.นะครับกับสินเชื่อเงินด่วน เอ แคช นะครับทั้ง ห้าหมื่น หรือว่าถ้าใช้หลักประกันจำนองก็ได้ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ คุณผู้ฟังครับตอนนี้เราเดินทางกันมาถึง ช่วงท้ายของรายการธกส.สองแควแล้วอย่าลืมนะครับเราเจอกันที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับสวทพิษณุโลก เก้าสิบสี่จุด สองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยวันนี้ ผมคมสันบัณฑิต คงจะต้องนำรายการธกส.สองแควลาคุณผู้ฟังไปก่อนเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยเพลงเพราะๆนะครับแล้ววันนี้ผมคงจะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เชิญรับฟังรายการธกสสองแควอัปเดตข่าวสารมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทางสวทพิษณุโลก เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ โดยทีมงานธกสจังหวัดพิษณุโลก